ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เล่นหาอะไรนี่ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมPCH นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ บุก ฆ่ารังโจร ด่านแรกนะครับ มีอยู่4 part จะทำประมาณ สมมุติว่าด่านหนึ่ง2 part ก็กลายเป็น8 part ก็ วันนี้ ผมเลือกเป็น ตอนเช้านะครับ ตอนค่ำมัน มืดนะครับ มันเขียวสว่างกระจ่างใสมาก โอ้ ว่าไงพวก พร้อมบุกเลย โอเคตามมา ระวังโจรล่ะ เล็งหัว แตกหนึ่ง อัดทีไรแหลกทุกทีเลย โอ้เกือบ ไม่ได้แดกเอา ชิบหาย ไม่ได้แดกกูหรอก มีไหม อู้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  ทำไมผมกด โดนไป ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น ระวังระเบิดตรงนู้น ระวังละ ทำไมไอ้นั่นมันตายแปลกๆวะ เกมนี้เราต้องใช้ความเงียบนะครับ ไม่เงียบละ เสียงปืนเนี่ยแหละดังมาก เคลียร์ไหม เคลียร์เคลียร์ ตามมาครับคุณทหาร ตรงนี้มี เหมือนจะเห็นหัวใครสักคนหนึ่ง ตาย ตัวที่สอง มันทำกับดักไว้ โอ้แหลกแหลก เดินต้องเดินระวัง ดูนะครับจำได้ว่า กำลังจะพูดเลยว่าจำได้ว่าตรงนี้มีโจรหนึ่งตัว หรือสอง สองสองสอง อี แหลกอีกแล้ว กูจะออกไง ฮัลโหล ไปนู่น ออกไม่ได้ เปลี่ยนที่มาตรงนี้ ไม่นี่มันสร้างรับสร้างไปตรงนู่น โอ้ what the fuck โอ้ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้ ไประวังระเบิดตรงนู้น ถอย ออกมาครับ หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกมาซะเดี๋ยวนี้ พร้อมพลีชีพ มีใครไหม มี เปลืองกระสุนนะเนี่ย กดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราต้องเก็บกล่องมาด้วยนะครับ หมดหรือยัง หมดหรือยัง ได้เกรดดี จบเกมแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอกัน วันอังคารนะครับ วันพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์เอ้ย วันพรุ่งนี้ไม่ได้ทำคลิปนะ เปลี่ยนตารางแล้ว วันอังคารน่าจะเป็น SUS หรือเปล่า หรือเป็น เกมอะไรวะจำตารางไม่ค่อยได้ โอเคก็ เจอกันวันอังคารครับ บ๊ายบาย